ตัวนี้คือจุดสิ้นสุดครับ สะพานพระนั่งเกล้าสอง ไปตามแนวถนนราชธิเบศรัตนาธิเบศท่านผู้ชม มุ่งหน้าสู่กาญจนาภิเษกครับบางบัวทองครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว ยูทูบ ทุกท่าน อัมพรสว่างแดนดินครับ วันนี้พรจะพาท่านผู้ชมชม สะพานสามสะพานเนี่ยอยู่ที่เดียวกัน นั่นคือสะพานพระนั่งเกล้าหนึ่งพระนั่งเกล้าสองแล้วก็ อันบนฮะ รถไฟสายสีม่วง เตาปูนบางเตาปูนบางซื่อท่านผู้ชม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับอัมพรสว่างแดนดินด้วยท่านผู้ชม ไปชมบรรยากาศกันครับ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ให้กำลังใจไปนานๆครับเพื่อนใหม่ก็ฝากคอมเมนต์ครับ เดี๋ยวอัมพรจะกลับไปเยี่ยมบ้าน ครับ บรรยากาศสามสะพาน ไปกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว ยูทูบ ทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอัมพรสว่างแดนดินครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ครับอัมพรสว่างแดนดินขอบคุณทุกการ ติดตามทุกการรับชมการคอมเมนต์ท่านผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ ถนนรัตนทิเบศครับท่านผู้ชม มุ่งหน้าจะข้ามไปถนนกาญจนาภิเษก เห็นบรรยากาศสวยๆครับ สะพานพระนั่งเกล้าก็เลยพาเพื่อนๆท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมชมบรรยากาศถนนพระนั่งเกล้าครับสะพานพระนั่งเกล้า ว่า บรรยากาศจะเป็นยังไงความพิเศษความสวยงาม ส่วนด้านบนจะเป็นรถไฟฟ้าสายสีม่วง นะครับท่านผู้ชมด้านหน้าผมจะเป็น สะพานพระนั่งเกล้า พระนั่งเกล้าสองนะท่านผู้ชม เห็นหน้าสูงๆฮะส่วนด้านบนจะเป็นรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วง เตาปูนบางใหญ่ครับ นะครับท่านผู้ชม ให้ชมบรรยากาศสะพานพระนั่งเกล้าว่าจะเป็นยังไง เลี้ยวซ้ายท่าน้ำนนท์ครับท่านผู้ชม สนามบินน้ำต้องไปกลับรถที่ใต้สะพานพระนั่งเกล้า สนามบินน้ำกระทรวงพาณิชย์ ย่านนี้ท่านผู้ชม ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ให้กับพรสว่างแดนดินครับท่านผู้ชม เพื่อนเก่าก็ให้กำลังใจไปนานๆครับเพื่อนใหม่ก็ ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างครับเดี๋ยวอัมพรจะไปเยี่ยมชมทุกบ้าน นี่อัมพรพามาชมสะพานพระนั่งเกล้า ส่วนซ้ายมือจะเป็นรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะผู้ชม มา แหมบรรยากาศก็มีปิ้งกงปิ้งไก่ด้วยนะผู้ชม พี่ๆขสมกฮะ สะพานพระนั่งเกล้าท่านผู้ชม สะพานพระนั่งเกล้ามีสองสะพานนะท่านผู้ชม มีสองสะพาน สะพานคู่สองสะพานท่านผู้ชม ด้านบนจะเป็นพระนั่งเกล้าสองท่านผู้ชม สะพานพระนั่งเกล้าสอง พระนั่งเกล้าสองสร้างเพื่อเขาช่วงนั้นเขาขยายถนนรัตนทิเบศท่านผู้ชม การจราจรก็เลย หนาแน่น เราเลยต้องสร้างสะพานนะ สะพานพระนั่งเกล้าเห็นไหมท่านผู้ชม ด้านบนเป็นพระนั่งเกล้าสองครับ ตรงสะพานนี้จะเป็นพระนั่งเกล้าหนึ่งนะผู้ชม นะความพิเศษ อันนี้พาชมบรรยากาศรอบๆครับ อันนี้เป็นทางขึ้นลง ของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะผู้ชม ด้านบนจะเป็นรถไฟฟ้าสายสีม่วง ให้ท่านผู้ชมชมบรรยากาศสะพานพระนั่งเกล้าท่านผู้ชมไปตามกันต่อกับพรครับ คือบรรยากาศนะสะพานพระนั่งเกล้าหนึ่งนะซ้ายมือ ส่วนด้านบนจะเป็นพระนั่งเกล้าสองนะผู้ชม ข้ามไปฝั่งท่าอิฐนะตำบลท่าอิฐครับ ตอม่อก็จะสร้างอยู่บน แม่น้ำเจ้าพระยานะท่านผู้ชม ไปชมกันต่อครับ สะพานพระนั่งเกล้าสอง ก็จะมีคอนโดสวยๆครับท่านผู้ชม สร้างอยู่ติด แม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะท่านผู้ชม ไปครับไปชมสะพานพระนั่งเกล้าสองกามพรกันหนึ่งและสองครับท่านผู้ชมไปกันครับท่านผู้ชมชมสะพานบรรยากาศพระนั่งเกล้าหนึ่งและสองกันครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชมก็เป็นกำลังใจกับพรสว่างแดนดิน ไปกันครับ แม่น้ำเจ้าพระยา ซ้ายมือจะเป็นรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะผู้ชม ขวามือจะเป็นพระนั่งเกล้าสอง ข้ามไปฝั่งท่าอิฐท่านผู้ชม พระนั่งเกล้าหนึ่งจะ รถจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ฮะส่วนมากใช้พระนั่งเกล้าสองกันเยอะ ดูครับ พระนั่งเกล้าสองนี่ใหญ่มาก รองรับการจราจรบนถนนรัตนาธิเบศรท่านผู้ชม ดูนะครับ บรรยากาศสะพานพระนั่งเกล้าหนึ่งและสองนะผู้ชม ตรงนี้จะเป็นด้านบนเป็นพระนั่งเกล้าสองนะท่านผู้ชม ขวามือก็เป็นรถไฟฟ้าสายสีม่วงเตาปูนบางใหญ่นะผู้ชม ขอให้ชมบรรยากาศ สะพานพระนั่งเกล้าหนึ่งและสองนะผู้ชม บรรยากาศสะพานพระนั่งเกล้าหนึ่งและสองนะผู้ชม นี่เป็น ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะผู้ชม ด้านโน้นจะเป็นฝั่งอำเภอเมืองนนทบุรีนะฮะ ฝั่งนี้ฝั่งท่าอิฐครับ นี่เป็นรถไฟฟ้าสายสี ม่วงฮะเตาปูนบางใหญ่ บรรยากาศครับ ฝั่งท่าอิฐ คอนโดริมน้ำเจ้าพระยา สะพานพระนั่งเกล้าหนึ่งและสองนะผู้ชม ดูสร้างตอหม้อตรงกลางสะพานเลยท่านผู้ชม เป็นสะพานคู่นะ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา บรรยากาศโดยรอบครับ มาชมบรรยากาศกันต่อครับท่านผู้ชม สะพานพระนั่งเกล้าหนึ่งและสอง ฝั่งท่าอิฐครับ ฝั่งท่าอิฐ รถไฟฟ้าสายสีม่วง กับ สะพานพระนั่งเกล้าหนึ่งและสองนะผู้ชม คนดูอยู่กลางแม่น้ำโหวิวลงมานี่เห็น สะพานพระนั่งเกล้าหนึ่งและสองนะผู้ชมสวยมาก สะพานพระนั่งเกล้าหนึ่งและสอง ดูความใหญ่โตฮะสะพานพระนั่งเกล้า มอเตอร์ไซค์ขึ้นได้นะท่านผู้ชม อนุญาตให้มอเตอร์ไซค์ขึ้นได้ เห็นบรรยากาศนะฮะ สองสะพาน สามสะพานตรงนี้นะผู้ชม สะพานพระนั่งเกล้าหนึ่งพระนั่งเกล้าสองแล้วก็ สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานี่รถไฟฟ้าสายสีม่วงนะผู้ชม โอ้ ท่านผู้ชมเห็นสะพานนู่นไหมไกลๆนู่นนะครับ โน่น นั่นก็สวยนะท่านผู้ชม แต่ไกลไปหน่อยฮะกล้องซูมไม่ชัด ชมบรรยากาศกัน อากาศเย็นสบายครับตรงนี้ เห็นกันสามสะพานเลยนะคู่กัน พระนั่งเกล้าหนึ่งสอง แล้วก็ สะพานรถไฟสายสีม่วง จุดสิ้นสุดสะพานพระนั่งเกล้าสองนะท่านผู้ชม อยู่ที่ตำบลท่าอิฐนะท่านผู้ชม ท่าอิฐเห็นไหม ด้านบนพระนั่งเกล้าสองนะท่านผู้ชม ที่ตำบลท่าอิฐ สถานีท่าอิฐครับด้านหน้ารถไฟฟ้าสายสีม่วง ย่านนี้สะดวกสบายนะท่านผู้ชม มีทั้งรถไฟฟ้ามีทั้งพระนั่งเกล้าสอง คอนโดก็ขึ้น สวยงามฮะ เป็นวิวสะพานพระนั่งเกล้า ท่าอิฐไซน้อยท่านผู้ชม ไซม้า จุดสิ้นสุด สะพานพระนั่งเกล้าสองครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ติ้งติ้งขอบคุณครับ